สวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณครูใหญ่หรืออาจารย์ธนกฤต ศรีใสนะครับจะมาสอนแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ นะครับเล่มที่สองสีส้มในบทที่หก นะครับ ต่อจาก คลิป เมื่อ คลิปที่แล้วนะครับอ่า เมื่อวานนี้เราเรียนกันถึงหน้าที่ยี่สิบแปด วันนี้จะมาเริ่มหน้าที่ยี่สิบเก้าเอาเปิดขึ้นมาเลยครับผมเปิดมาหน้าที่ยี่สิบเก้า นะครับ อ่าหน้าที่ยี่สิบเก้านะครับ อ่าเมื่อพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย นะอ้าว วันนี้เหลือตัวเดียวตัวฮอเมื่อวานนี้ลอกับวอวันนี้ฮออ้าว เห็นฮอเห็นอาฮา ฮาเอก ห้า ฮาโท หา ฮี ฮีเอกฮี ฮีโท ฮี ฮือ ฮือเอกฮือ ฮือโท ฮือ ฮู ฮูเอก ฮู ฮูโท ฮูอ่าจบแล้วนะครับผันดังๆออกเสียงดังๆจากตัวคอถึงตัวฮอนะครับวันนี้ จบตัวฮอแล้วมีเหลือตัวเดียวนะครับให้ทุกคนนั้น เอาไปฝึกให้คล่องนะครับนะถ้าใครไม่คล่องก็เปิดย้อนดู ฝึกผันให้ออกเสียงให้ถูกต้องนะครับอยากอ่านเก่งอยากเขียนเก่งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันนะครับ Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคุณครูใหญ่นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สั่งซื้อแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 หรือ ไลน์ ไอ ดี ที เค สอง สี่ สอง สี่ เก้า เจ็ด เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.